น้อง ว้าด ข่อยละหมานแฮง อุ้ย ดอกแรกแหกหมานเด้อนี่ อ่อนๆ เลย เนี่ย ฉันมองเห็นเธอแต่ไกลเลยเนี่ย หมานทั้งเห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวหนึ่งเลย สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดินเข้าป่ามา เห็นหยังฮู้บ่ นี่ เห็ดเผิ้งหวานพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน จะแม่นฮอยคนตัดหรือฮอยอีหยัง ฮอยคนตัดนั่นล่ะพี่น้อง ว้าด เห็ดเผิ้งหวานลักออกมา เฮามาเบิ่งกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ลุย เฮาสิหมานบ่เหรอ นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ฮอยเขาเจ้ามาเบิ่งนั่นล่ะ มันเอาบ่ได้สงสัย นี่ แต่ว่าขอบอกเด้อมาดาม พ้อพี่ แจ็คพอตแตกแล้วจ้า พุ้นอีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ว้าด ข่อยละหมานแฮง อุ้ย ดอกแรกแหกหมานเด้อนี่ เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ นี่ ดอกแรกแหกหมานนะจ้า หมาน หมานแล้ว หมานแล้วจ้า หมานแล้ว ไปไปไป พี่น้องเอ้ย พี่ พี่ เบิ่งดอกนี่ ป๊าด เจ้าลักเกิดแต่ยามใดนี่ อุ้ย เจ้าคือบ่ส่งซิกใส่มาดามแหน่ ให้ลาวมาเก็บเจ้าแหน่ เอ้ย นี่ ว้าด คือส่งสิ ว้าย ทากจอกิน บ่เป็นหยัง เอาทากออก นี่ นี่ ส่งสิเอาได้อยู่ หัวลาวยังดีๆ อยู่ มาลุ้นนำกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ด้วยกันนะคะ ซอยมาดามหาเห็ดเด้อหมู่เจ้านะ ฮู้บ่ แนมซอยกันนะ หมู่เจ้า ซอยกันแนมนะ เห็นแล้วสองดอก ได้แล้วสองดอก เห็นสองดอกที่เขาเจ้าเอาบ่ได้นำ ไป เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาหลายๆ เด้อ เนาะ หมานๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า มีฮอยคนมาเก็บอยู่ นี่ มีรอยคนมาเก็บอยู่จ้า เห็นฮอยอยู่ เห็นฮอยมาเก็บอยู่ แต่ก็บ่ได้หลายเด้อล่ะ เห็ดมันพันได้ออกหลาย เห็ดมันกำลังออกนี่ นี่ มาดามก็นึกว่าเห็ดออกหลาย มาดามดีใจ มาดามได้ <laughs> ตื่นเต้นว่าซั่น ข่อยก็ได้ กระต่ายตื่นตูม เห็นสองดอกส่ำนั่นล่ะ แล้วก็ฮอยสองดอกเพิ่นเก็บ แล้วก็มาเห็นนี่อีกนี่ แล้วก็บ่เห็นอีกเลยนะ ย่างเข้ามาเลิกเติบแล้ว อ้าว เห็นอยู่เด้อนี่ นี่ นั่น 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 อย่าดูถูกเขานะ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า นี่ กำลังอ่อนๆ เลย เนี่ย กำลังอ่อนๆ อ่ะ ปะ ได้เก็บส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะ ฟินส่ำนั่นล่ะเนาะพี่น้อง เห็ดพันได้ออกหลาย แม่นเพิ่นออกหลายคักๆ ก็บ่ทันเพิ่นจักเทื่อคือเก่า มาดามก็ได้นะ เฮาคาแต่เฮ็ดงานอยู่ คนเก็บเห็ดหลายพ่อแม่พี่น้อง คนหลายกว่าเห็ด แต่นี่ก็ดีใจแล้วเด้นี่ ได้พ้อ แนมซอยกันเด้อ ยามใดก็ให้แต่พ่อแม่พี่น้องแนมซอย แนมซอยแล้วหาหมู่ใจอยากเบิ่ง อยากเบิ่งเห็ดก็ต้องแนม แนมซอยกัน นึกว่าสิตั้งโกโจเกเจอยู่เนาะ เข้ามาแล้วมันเห็นตั้งโกโจเกเจ มันเหลือเชื่อเด้ เดี๋ยวหาอีกจักหน่อยเผื่อพ้ออีก เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเด้อ นี่จ้า อีกดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ขยันย่างมันก็สิได้อยู่นั่นล่ะ <laughs> นี่ ขยันเดินก็คงจะเจออยู่นะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ หมู่เจ้าเบิ่ง เห็นหยังบ่ นี่จ้า เห็นไหมล่ะ นี่ เห็ดกำลังออกเลยพี่น้องจ้า โอ้ย นี่เน่าแล้วเห็นบ่ กำลังออกคือเน่าเนาะ ดอกนั้นเนาะ ปิดไว้ ปิดไว้จ้ะ นี่ มาดามว่าเห็นอีกอยู่เด้อ เดี๋ยว บ่แม่นเห็นดอกเห็ดล่ะ จักสิแม่นบ่แม่น แม่นบ่ เนี่ย แม่นอยู่จ้ะ แม่นอยู่พี่น้อง ดอกนี่ถืกกินจนพุ้นเบิดแล้วนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง เนี่ย ใหม่ๆ เลยจ้ะ เห็ดกำลังออก นี่ เอาส่องซอยกันพี่น้องเอ้ย พี้อีกดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า เห็ดกำลังออก เห็ดกำลังออก เห็นบ่ หมานอยู่ เห็นว่าก็ได้ ได้หลายดอกอยู่แล้วกัน ย่างหาไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ต้องแนมคักๆ ว่าซั่นน่ะบ่ได้กิน คันแนมบ่คัก เห็ดมันบ่ได้ตั้งโกโจดเกเจดอยู่นั่นนะ มาอีกคือสิตั้งโกโจดเกเจดอยู่ดอกแพทว่า นี่อีกดอกหนึ่งบ่นี่ โอ้ แม่น แม่นอยู่ แม่นบ่ โอ้ แม่นอยู่ แต่ว่าเหี่ยว เหี่ยว นี่ อันนี้ถืกทากกิน ว้าด พี่น้อง นั่นน่ะ เห็นแล้ว ตั้งโกดโจดอยู่นี่ นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่พี่น้อง ว้าย สวยมากเลยดอกนี้ อุ้ย งามหลาย เธอสวยนะเนี่ย เธอสวยเหลือเกิน นั่น นี่ ปิดไว้ ปิดไว้ ห่วย ก็ได้งามอยู่เด้อล่ะ เนี่ย สวยอยู่นะคะ ว่าบ่สวยเนาะ งามงาม นี่อีกจ้า พี่น้อง เห็นบ่คะ นี่ นี่ พี่น้องจ๋า ดูสิคะ นี่ หมานหมาน หาเรื่อยๆ ได้ตัวละพี่น้องจ๋า ได้เก็บเรื่อยๆ อยู่ตัวละเนาะ ฟินอยู่ตัวละ พอได้ลุ้นอยู่ตัวละ พอได้พาหมู่เจ้า อันนี้อยู่ตัวละ หาต่อ หาต่อจ้า หาต่อ ช่วยกันมองเด้อพี่น้องเด้อ หาเห็ดบ่แม่นหาต่อ ช่วยกันมอง ช่วยกันแนม เดี๋ยวคอยมาลุ้นนำกันอีกเด้อ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอพญาเด้อพี่น้องพุ้นนะ ปอด ปาด นี่มีฮอยคนเก็บแล้ว นี่นี่นี่ เบิ่ง เบิ่งฮอยเขาเจ้าเก็บ นี่นี่ ให้ดูนะ พุ้นน่ะ ฮอยเขาเจ้าเก็บดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ๋า แล้วมาเบิ่งพญาเห็ดเด้อบัดนี้เด้อ นี่ พญาเห็ด เบิ่งติล่ะพี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง เห็นบ่ อุ้ย เฒ่าแล้วพุ้นน่ะ กกขา ปาด <laughs> พญาเห็ดจ้ะ พญาเห็ดเผิ้งหวานพุ้นน่ะ นี่ นี่ นั่น สุดยอดเลย ไปหาต่อ ไม่รอช้า เผื่อมันสิได้เจอจังๆ ดอกใหญ่ๆ อีกเนาะ เผื่อมันตั้งโกโจดอยู่ ขอให้เจอ ขอให้พ้อคือเพิ่น ขาที่เพิ่นตัดเอาน่ะจะแม่นใหญ่พี่น้องเอ้ย ขาบักใหญ่หนึ่ง ขาโตที่เพิ่นตัดเอา อันนี้ โอ้ย นี่ ทากกินเบิดแล้วนี่ นี่ นี่แม่นได้นี่ เนี่ย นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ ใช่จ้า นี่อีกเด้อ แม่นบ่บุนี่ มาดามขี้โม้ แม่น สองดอกคุณเจ้า โอ้ ดอกเดียว ปาด เสือนอนกิน นั่น เห็นบ่ โอ้ย สุดยอดไปเลยนะคะ หาต่อ โอ้ย หาเห็ด บอกจะหาต่อ หาเห็ดเผิ้งหวานต่อจ้ะพี่น้องจ้า เนาะ หวังว่าเฮาสิได้พ้อดอกใหญ่ๆ เนาะ ตั้งโกดโจดอยู่นั่นนะ ฟินนะ เก็บไปเก็บมาได้หลายดอกนะนี่พี่น้อง เนาะ เห็นบ่ ทีแรกว่า โอ้ย คือจังเห็นส่ำนั่นเนาะ ย่างไปย่างมาเพิ่นเห็นเรื่อยๆ ตัวละ ก็คือส่งคือตัวละ เดี๋ยวหาอีกเนาะ อยู่ในหลืบข้อยก็แนมเห็นเด้พี่น้อง <laughs> เนี่ย ลาวอยู่ในหลืบ มาดามก็ยังแนมเห็นลาวนี่ ในหลืบ เดินวนไปวนมาก็เจออีกแล้วจ้า เปิดออกมาน่ะ เบิ่งพี่น้อง จะแม่นขาวจั๊วะเลย นี่ งามหลาย ทางบ่ตั้งโกโจดให้ข่อยแน่นะ ข่อยอยากได้ฟีลนั่นเด้ ตั้งโกโจดอยู่น่ะแหม อีกดอกหนึ่งจ้ะ หัวหน่อยๆ ขาบักใหญ่หนึ่งพุ้นนะ เห็ดบ่ค่อยสมบูรณ์ เดี๋ยวไปเลือกเบิ่งเอา เดี๋ยวไปเลือกดู ช่วงนี้สวยเลือกไม่ได้จ้ะ ฟาดเรียบ ฝนนี่จักอิหยัง โอ้ ดอกนี่เดี๋ยวเฮาเบิ่งละตัวนี้ มาหม่องเก่ากำลังสิท่วง โอ้ย นี่อีกจ้ะ เริ่มมืดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิพาออกหาออกแล้ว ดอกน้อยๆ เริ่มมืดมาแล้วจ้ะ เพีย มันกำลังสิขึ้นพี่น้องจ้า ฝนก็ตกห่ำมาดาม นี่ เห็ดกำลังสิขึ้นเห็นบ่ เนี่ย แม่นเลยเนี่ย เนี่ย ดอกนี่เอาได้อยู่ นี่ จีมออกมามันใหญ่อยู่ เห็ดกำลังจะขึ้นจ้ะ กำลังขาวๆ โผล่หัวขาวๆ ออกมาเนาะ มาพ่อแม่พี่น้องสิพามาตัดขา <laughs> ส่ำนี้ก็ฟินแล้ว แค่นี้ก็ฟินนะจ๊ะ แค่นี้ก็ฟินก็ม่วนแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ก็ถือว่าเนี่ย ไปลักหัวหักแต่ยามใดเนาะนี่เนาะ ได้ตัดขาจักเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย มันมืด มันฟ้าว มันบ่ได้เก็บไปตัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็ตกเห็นบ่นี่ ฝนตกห่ำซ้ำแสะอยู่นี่ พู้น ฝนใดมาแล้ว เอาละ จะตกห่ำข่อยหลาย โอ้ย พี่น้องฟ้าวก่อนเด้อ ฝนตกห่ำมาดาม อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะเว้ย สุดยอดละเห็ด ออกคักออกแน่แท้ละ ถ้าเบิ่งเด้อ นี่ก็ฮอยเพิ่นตัดบ่กี่ดอกดอก เท่าที่มาดามถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะ เพิ่นก็ อันที่เพิ่นมาเก็บนะ เห็ดมันออกพันได้หลายจ้ะ ส่ำนี่ก็ถือว่าฟินนะ มาบ่เสียเที่ยว มาแบบได้เก็บเห็ดปันพ่อแม่พี่น้องชมหั้นแหม ดอกขาวงามเนาะนี่เนาะ อันเนี้ย ตัดถิ่มไปเลย ทากแล้วกินไง ตัดพานี่ไปเลยเด้อ เอาแต่ตัวนี้ ผ่าศูนย์กลางไปเลยจ้ะ ถือว่าหมานเด้นี่ เนาะ ถือว่าหมานจ้า สุดยอด สวยๆ ดอกเห็ดก็สวยก็หยังอยู่เนาะ นี่ ดอกเห็ดก็งามก็หยังอยู่ ดอกนี่น้อยๆ มาดามก็จิ้มเอา เห็นบ่ ฝนมาเป็นละลอกละลอก เบิ่งพยากรณ์อากาศตั๋วเฮา อันนี้เน่าเด้อจ้ะเด้อ เน่า เห็นว่าที่แพทบอกว่าเห็ดแบบนี้มันบ่ค่อยสมบูรณ์ มันแม่นความแพทจ้ะ นี่ก็ เนี่ย เห็นบ่ เน่า เน่า เน่าใจกลาง แต่ก็อยากเก็บมาเบิ่ง ให้เพื่อความแน่ใจ แต่ฮู้อยู่ว่าลาวสิบ่ใส่บ่ได้ นี่ก็คือกันเน่า ดอกนี่ล่ะคะ ดอกนี้ไม่เน่าจ้ะ นี่ สุดยอด โอ้ย ขาเกือบไปคือกัน ขาก็ไปคือกันจ้ะ ถือว่าฟิน ถือว่าม่วนเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้ะ ไป เดี๋ยวสิย่างออกไปหาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ บ่มีก็คือสิได้เบิ่งส่ำนี่ล่ะเด้อ ได้เบิ่งต่ออยู่หมู่เจ้า <laughs> เห็นดอกเห็ดอยู่ กำลังขึ้นเลย เห็นบ่ สองดอกจ้ะ นี่ กำลังงามๆ เลย ยัดไว้ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้เละเอาบ่ได้เลย เละตุ้มเป๊ะเลยจ้ะ อยู่ต่อไปเด้อ เป็นเสือเป็นแนว เจอเห็ดเผิ้งเลือดพ่อแม่พี่น้อง มาดามก็บ่ได้เอาอันกะต่าลงมา เพราะว่าแนมเห็นเห็ด ขับรถผ่าน นี่ บ่เป็นหยัง มันบ่ได้หลายปานนั้นดอก นี่ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ไว้ส่งบ่หลายจังใด หลายอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ย หมาน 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 พี้อีกดอกหนึ่งเด้อ นี่ อีกดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ โอ้ย ดอกนี้หางาม ปาด คือหมานแท้ละบัดนี้ <laughs> หมานทั้งเห็ดเผิ้งหวานทั้งเห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวหนึ่งเลย เดี๋ยวเดินมาเอา เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเอาอันนี้ก่อน นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ เพิ่นนี่ ดอกน้อยเพิ่น หาเบิ่งดีๆ มีอีกเด้อนี่ หาเบิ่งอีกเนาะ มีอีกไหมเอ่ย พาย่างไปเอาเห็ดดอกนั่น นี่สุดสวยของเราเนี่ย ฉันมองเห็นเธอแต่ไกลเลยเนี่ย ป๊าด งามขนาดเลย พ่อแม่พี่น้อง ดอกใหญ่งามเนาะ โอ้ พุ้นนะ เอ้ย สุดยอดจ้ะ สุดยอดนะคะ นี่ ดอกเบ้อเริ่มเลยค่ะ ดอกเดียวก็แกงกินอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ แต่หมานได้ฟินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นึกว่าจะไม่ฟินไม่หมาน ก็หมานก็ฟินคือเก่า โอเคเลยนี่ เห็นบ่ อุ้ย สวยงามจ้ะ สวยงามตามท้องเรื่อง กะหมานกะหยัง โอ้ สุดยอดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เนาะ ยังมีอีกอยู่ได้ในกะต่านะ บ่แม่นว่าบ่มี อันนี้สิถ่ายรูปซื่อๆ มา บัดทีนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องตัดขา แนมเห็นแบบว่า จอดรถแทบไม่ทันเลยจ้ะ โอ้ย พี่น้องจ๋า แต่ก็ดีใจที่ได้เก็บแล้วจ้ะ เน่าแล้วจ้ะ <laughs> ทากกินเพิ่นแล้ว โอ้ย อันบ่แม่น เสี้ยนดินกินเพิ่น ทางนี้เอาได้อยู่ เอาได้อยู่จ้ะ เอาได้อยู่ นี่ แต่ตัวนั้นเอาถิ่มซะ ตัดขาเห็ดอันนี้ อยู่ในป่ามันมืด ออกมาข้างนอกมันบ่ค่อยมืดปานใดเด้อพี่น้อง บ่มืดปานใด เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ ได้หกดอก เลิศ ถ้าก็อรุณสกรรมคักเติบอยู่ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อ นี่ สิพาเมือแล้ว ถือว่าหมานนะคะ ถือว่าฟินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฟินน้อยๆ ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอดจ้ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าเก็บเห็ด ย่างชมธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ไปละจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณมากจากใจจริงจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ